ครับ ก็สวัสดีมิตรที่แกนแฟนที่รักนะครับ มื้อนี้ครับพ่อใหญ่น็อคสั้นแล้ว ก็สิมาหยิบ เอาข่าวเก่านะครับ มาเล่าใหม่ คือการเล่าข่าวนะครับ เล่าแบบแกมตลกขบขันเฮฮาไปนำ โอเคครับเฮามาเริ่มจากข่าวแรกนะครับ เมื่อ3วันที่แล้วนะครับ ก็ได้มีนายตำรวจยศร้อยโท ท่านหนึ่งนะครับ ก็ได้ถือผู้บังคับบัญชา ติ แล้วก็ปัญหาเรื่อง บ้านเล็กบ้านน้อยนะครับ รวมไปถึง ปัญหาหนี้สินที่ลุ่มเรานะครับ นายตำรวจ ยศร้อยโทท่านนั้นก็เลย ตัดสินใจ ควัก อาวุธคู่กายพร้อมด้วยกระสุนอีกจำนวนหนึ่ง ก็ได้เดินตรงปี้เข้าไปยังร้านจำนำ เพื่อสิเอาเงินไปชดใช้หนี้ ครับ สำหรับข่าวที่สองนะครับ ก็คือเป็นข่าว พยากรณ์อากาศนะครับ ครับก็สืบเนื่องด้วยจาก สมือนี้นะครับ ก็ได้มีอากาศหนาว แผ่จากจีนปกคลุมลงมา ซึ่งอากาศหนาวแห้งครับก็เฮ็ดให้ นกแก้วที่พ่อใหญ่น็อคสั้นแล้วเลี้ยงไว้นะครับ บ่ค่อยกินเหยื่อครับแล้วก็ บ่ค่อยสิขยับโตนำ จากที่เคยส่งเสียงร้องแจ๋วเดี๋ยวนี้เงียบแล้วก็ บ่ค่อยกระดุกกระดิก ครับต่อไปก็เป็นข่าวบันเทิงนะครับเนาะข่าวบันเทิงข่าว กอสซิปดารา ครับ ก็เนื่องจากมีพระเอก อักษรย่อคอ ได้ตกหลุมรักนางลอยนะครับนางลายอักษรย่อ หอ จนตกเป็นข่าว ในขณะเดียวกันนะครับผู้จัดการของ ดารา ใช่นะครับอักษรย่อคอ ซึ่งผู้จัดการของเขาก็มีอักษรย่อสอ ก็ได้ออกมาแถลงข่าวนะครับจากการแถลงข่าว ก็เฮ็ดให้นางเอกอักษรย่อต่อ ออกมาท้วงติงนะครับเฮ็ดให้ ผู้จัดการ อักษรย่อสอ และ นางร้ายอักษรย่อหอ ผู้ใดเขียนสคริปต์ข่าวนี่ โอ้ มีแต่อักษรย่อ ต ส ห อีหยังนี่ โอ้ ไหวเลย เซาๆๆ แบบนี้ เขียนสคริปต์ข่าวแบบนี้ อ่าน ยิ่งอ่านยิ่งงง พ่อใหญ่น็อคงงหมดแล้ว เบิ่งพระดีกว่าครับ นี่ สมเด็จ พ่อใหญ่น็อคยังมีที่เก็บไว้ในตู้เซฟนะครับ ซึ่งเป็นพระที่มีมูลค่านะครับ นี่คือพระกิ่ง ซึ่งพระรุ่นนี้นะครับ ตั้งแต่อดีตจนฮอดปัจจุบัน ก็รู้สึกว่าสิดังมากนะครับ ดังอีหลี ครับ สำหรับการอ่านข่าวมื้อนี้นะครับ ก็พ่อใหญ่น็อคก็สิได้ขอลำลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ EP หน้า EP นี้สบายดี มีแฮงทุกท่าน
โอเค